การแจกแจงความน่าจะเป็น ของตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องนะ อันที่สองก็คือการแจกแจงแบบ T T เป็นการแจกแจงแบบหนึ่งนะ ใครสนใจอยากรู้ประวัติของ T เป็นอย่างไรก็ไปค้นหนังสืออ่าน หาอ่านได้ตามเอกสารทั่วไปนะในอินเทอร์เน็ตก็มีนะการแจกแจงแบบ T การแจกแจงความน่าจะเป็นแบบ T นะ คราวนี้เราเอาแบบรวบรัดนะเราเน้นที่การเปิดตาราง T เน้นที่ตรงนี้นะ การเปิดตาราง T เน้นตรงนี้ รวบรัดของเรานะ อืม ถ้าดูดูในเอกสารด้านซ้ายซึ่งมีในชีตอยู่แล้วนะการแจกแจงแบบ T มีลักษณะคล้ายการแจกแจงแบบปกติมาตรฐาน แต่เส้นโค้งจะแบนและเตี้ยกว่า สมมาตรที่แกนตั้งนะคล้ายๆแจกแจงปกติสมมาตรที่แกนตั้งนะที่ แกนตั้งที่ลากผ่านจุด T เท่ากับศูนย์ รูปร่างโค้งขึ้นอยู่กับชั้นแห่งความอิสระนะหรือเรียกว่า degree of freedom ย่อว่า ดี เอฟ ชั้นแห่งความอิสระของตัวอย่างนี้เท่ากับ n ลบหนึ่งอันนี้เดี๋ยวค่อยๆบอกไปเรื่อยๆว่า ชั้นของความอิสระหรือองศาแห่งความอิสระนะ มันเป็นอย่างไรนะ การเปิด ตารางการแจกแจงแบบ T นะเปิดเปิดง่ายนิดเดียวนะแต่สิ่งสำคัญของมันก็คือ ต้องระบุ degree of freedom ด้วยนะ degree of freedom ด้วย นะทีนี้มาดู ร่างรูปร่างของการแจกแจงแบบ T บ้างนะการแจกแจงแบบ T นะโค้งที่อยู่เตี้ยสุดเนี่ย เตี้ยสุดอันนี้ ก็คือเป็นการแจกแจงแบบ T ที่มี degree of freedom หรือองศาแห่งความอิสระเนี่ยน้อยนะถ้าองศาแห่งความอิสระมากขึ้น ก็จะมี degree of freedom นะโค้งก็จะโด่งโด่งขึ้นหน่อยแล้วก็ ฐานแคบนะ ทีนี้ถ้า degree of freedom เข้าใกล้ infinity เนี่ยกราฟข้างบนเนี่ยมันก็จะเป็นโค้งปกติเลยนะ degree of freedom มีค่ามากๆนะค่ามากๆก็คือเข้าใกล้ infinity จริงๆแล้วค่านะตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไปนี่ก็ถือว่า degree of freedom ตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไปนี่ก็ถือว่าการแจกแจงของมันก็คืออนุโลมว่าเป็นการแจกแจงแบบแทรกได้เป็นการแจกแจงแบบปกติได้นะ การแจกแจงแบบปกตินั้นก็จะมี ค่าเฉลี่ยเป็นศูนย์คือ Z นะ แจกแจงปกติค่าเฉลี่ยเป็นศูนย์แล้วก็ซิกมาเป็นหนึ่งหรือส่วนเบนมาตรฐานเป็นหนึ่ง ส่วนการแจกแจงแบบ T นั้นนะ มิวมันเป็นศูนย์เหมือนกันนะค่าเฉลี่ยเป็นศูนย์เหมือนกันนะแต่ส่วนเบนมาตรฐานมันจะไม่เป็นหนึ่งแต่จะเข้าใกล้หนึ่งไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับ degree of freedom นะ ถ้า degree of freedom เยอะๆก็ส่วนเบนมาตรฐานก็เข้าใกล้หนึ่งก็เป็นโค้งปกตินะ ทีนี้ degree of freedom คืออะไรนะ degree of freedom ตรงนี้ก่อนนะ degree of freedom เราจะย่อด้วยตัว ดี เอฟ นะ ดี เอฟ นะ เรียกว่า degree of freedom นะ ภาษาอังกฤษก็จะเห็นอยู่นะตรงนี้ degree of freedom ย่อว่า ดี เอฟ นะ คือชั้นหรือองศาแห่งความอิสระ หรือจะเรียกว่า degree of freedom เป็นภาษาอังกฤษทับศัพท์ไปเลยนะ มันมีลักษณะอย่างนี้นะ degree of freedom เนี่ยสมมุตินะ สมมุติ สมมุตินี่จะอธิบายให้ฟังว่า degree of freedom คืออะไรสมมุติว่า ผลบวก ของ จำนวนเต็มนะ ห้าจำนวน จำนวนเต็มห้าจำนวน เท่ากับสิบว่าจำนวนเต็มห้าจำนวนบวกกันเท่ากับสิบนะ ให้ ลอง บอก จำนวนเหล่านั้นมาสิ หรือห้าจำนวนนั้นลองบอกมาสิที่มันบวกกันได้สิบอ่ะ อ่ะเราก็ลองบอกนะตัวแรกเราอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะอาจจะเป็นสองตัวแรกนะ ตัวต่อไปอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะเป็นสามเป็นอะไรก็ได้นะ ตัวที่สี่จะเป็นอะไรก็ได้นะเป็น เป็นหนึ่งนะอ่ะ ตัวที่ห้าจะเป็นอะไรก็ได้เป็น สองอ่ะ เอาละตอนนี้เรามาถึง อ่ะตัวที่สี่นะอ่ะ ตัวแรกเป็นอะไรก็ได้ตัวที่สองเป็นอะไรก็ได้ตัวที่สามเป็นอะไรก็ได้มีความอิสระที่จะให้มันเป็นตัวที่สี่เป็นอะไรก็ได้มีความอิสระที่จะให้มันเป็นอ่ะสี่ตัวนี้รวมกันได้เท่าไหร่ตอนนี้ รวมกันห้าหกเจ็ดแปดรวมกันได้แปด ตัวที่ห้าถามว่าตัวที่ห้าจะมาบวกก็บอกมีห้าจำนวน ตัวที่ห้าจะมาบวกเนี่ยมันมีความเป็นอิสระหรือไม่ คำตอบคือไม่เพราะมันรวมกันต้องได้สิบตัวที่ห้าจะมาบวกต้องเป็นอะไรเท่านั้น ต้องเป็นสอง มันถึงจะรวมกันได้สิบ อันนี้แปลว่า จำนวนห้าจำนวนที่จะรวมกันได้เท่าสิบเนี่ยเราจะนึกอย่างเป็นอิสระอะไรก็ได้สี่จำนวน ส่วนจำนวนที่ห้าต้องเป็นจำนวนนั้น เท่านั้นที่มารวมกันแล้วได้สิบ นึกภาพบอกตรงนี้เราเป็นสองเราเป็นสามเราอิสระที่จะนึกคิดว่าเป็นจำนวนอะไรนะนี่เป็นหนึ่งเราเป็นสองเป็นอะไรก็ได้นะบนตรงนี้นะรวมกันได้แปด แต่ว่าเขาบอกรวมกันได้สิบเพราะฉะนั้นจำนวนที่ห้าจะต้องเป็นสองเท่านั้น อย่างนี้เขาบอกว่า degree of freedom เท่ากับ สี่ degree of freedom เท่ากับสี่ และตัวตัวห้าตรงนี้โดยมากก็จะเป็น n n ต่อไปนั่นก็จะเป็น จะเป็นขนาดของตัวอย่าง เพราะฉะนั้น degree of freedom ตามสูตรแรกง่ายสุดที่เราจะเจอก็คือ n ลบหนึ่งนะ นี่คือลักษณะของ degree of freedom อ่าแต่ใครยังไม่เข้าใจอ่ะ ผลบวกของจำนวนเต็มห้าจำนวนรวมกันเท่ากับสิบอ่าลองทายมาที่จำนวนเต็มเหล่านั้นเป็นอะไร แล้วก็นึกถึงสองนึกถึงห้า นึกถึงเจ็ด นึกถึงศูนย์อ่ะ มันบวกกันนะเนี่ยบวกกันบวกกันบวกกันอ่าบวกกันได้ตอนนี้นึกถึงอะไรก็ได้นึกถึงเลขอะไรก็ได้นึกถึงเลขอะไรก็ได้สี่จำนวนเป็นอิสระที่จะนึกถึงแต่จำนวนที่ห้า ที่จะรวมกันได้สิบ มีอิสระที่จะนึกถึงหรือไม่ ไม่มีอิสระ แต่ว่ากรณีนี้จำนวนที่ห้าต้องเป็นอะไร สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่มันเกินแล้วใช่ไหมจำนวนนี้ก็ต้องเป็นลบ สี่มันรวมกันทั้งหมดถึงจะได้สิบอย่างนี้เรียกว่า degree of freedom คือความเป็นอิสระที่จะเปลี่ยนแปลงไปพวกนี้เท่ากับ n ลบหนึ่งก็คือห้าจำนวน ก็คือห้าลบหนึ่งเท่ากับสี่ degree of freedom เป็นสี่คือมีความอิสระ ที่จะ จำนวนหรือเป็นข้อมูลตัวที่เป็นอิสระจะเป็นอะไรก็ได้เนี่ยมีสี่จำนวนนะ อันนี้ตัวอย่างนี้นะ อ่ะตัวอย่างต่อไปนะ กำลังอธิบายองศาแห่งความอิสระเรียกว่า degree of freedom หรือ ดี เอฟ นะอ่ะสมมติมีคนห้าคนคือ A B C D แล้วก็ E และมีของขวัญห้าชิ้นชิ้นหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าแตกต่างกันนะ อ่ะเรามาดู เราก็บอกว่าเนี่ยของขวัญพวกนี้ให้ไปเลือกเอานะคนละชิ้นนะ มีคนนะคนคน อันนี้ของขวัญนะไปเลือกเอาคนละชิ้นนะ A เป็นคนเลือกคนแรก A มีอิสระที่จะเลือกอันไหนก็ได้เป็นคนเลือกคนแรกนะมีอิสระเรียกว่ามีอิสระที่จะเลือกอ้าวสมมติ A เลือกสาม อ่ะต่อไป A ได้ไปแล้วสาม ต่อไป B B ก็ยังคงมีอิสระที่จะเลือกนะเลือกหนึ่งเลือกสองเลือกสี่เลือกห้าก็ได้นะมีอิสระที่เลือก B คิดอยู่นานอ๋อเลือกห้าก็แล้วกันอ่ะ B เลือกห้าเหลืออยู่สามอ่ะ C มาเลือกต่อไป C ก็ยังเป็นคนที่มีอิสระที่จะเลือกก็เลือกหนึ่งเลือกสองเลือกสี่เลือกก็ได้อ่ะ C เลือกหนึ่งอ่า D D D ก็ยังมีตัวเลือกอยู่สองตัวก็ D ยังมีความอิสระที่จะเลือกเลือกสองก็ได้เลือกสี่ก็ได้อ่ะสมมติ D เลือกสอง อ่ะ D เลือกถามว่า E มีอิสระในการเลือกหรือไม่ คำตอบคือ E คนนี้ไม่มีอิสระในการเลือกเพราะว่า ไอ้ มีอยู่ตัวเดียวมีอยู่ช้อยเดียวงั้น E เนี่ยไม่ต้องเลือกเลยก็ E มารับนี้ไปเลยนะเพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้เรียกว่าคนห้าคนกับของขวัญห้าชิ้นเลือกคนละชิ้นเนี่ยคนที่มีอิสระจริงๆก็คือ A B C D อิสระที่จะเลือก ส่วน D ไม่มีอิสระเพราะฉะนั้นกรณีตัวอย่างอันเนี้ยเราเรียกว่ามี degree of freedom เท่ากับสี่เพราะมีสี่คนที่เป็นอิสระ นี่คืออธิบาย degree of freedom ในลักษณะอย่างนี้นะไปเทียบเคียง เวลาเจอ degree of freedom ในสถิติก็นึกจินตนาการเอาเองนะ ทีนี้ การแจกแจงแบบ T ขึ้นอยู่กับ degree of freedom degree of freedom ถ้ามีค่ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆก็การแจกแจงแบบ T ก็จะเข้าใกล้การแจกแจงแบบ ปกติแซดมาตรฐานนะ เอาละ ทีนี้เราจะเปิดตาราง T กันนะ เปิดตาราง T เปิด ตาราง T ตาราง T คือตารางไหนนะ ตาราง T คือตารางนี้ นี่นี่นี่ตารางนี้ ในหน้า สองร้อยแปดสิบ เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยสองร้อย นี่ตาราง T นะ T distribution ตรงนี้นะ นะ ตรงนี้มี alpha นะ alpha alpha มีค่ามากสุดก็ ศูนย์จุดหนึ่ง alpha คือความน่าจะเป็นใน alpha เนี่ย alpha ความน่าจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์ alpha มีแค่นี้ alpha มีค่าน้อยๆความน่าจะเป็นนะ alpha มีค่าความน่าจะเป็นอย่างนี้ การแจกแจงแบบ T จะมีโค้งคล้ายๆโค้งปกตินะ แล้วตัวด้านซ้ายสุดกับขวาสุดนี่มีค่าเหมือนกันนะก็คือเป็น degree of freedom นะ ค่า T ค่าในตารางค่าในตารางนี้จะเป็นค่าของ T ค่าในตารางเป็นค่าของ T ส่วนค่าที่อยู่เป็น alpha ตรงนี้ alpha ตรงนี้เป็นความน่าจะเป็นนะ ส่วนที่อยู่ด้านซ้ายสุดกับขวาสุดเป็น degree of freedom อันนี้พื้นฐานนะพื้นฐาน เอาละเรามาดู อ่าการเปิดตาราง T เอาตัวอย่างเลยเดี๋ยวเราเปิดง่ายๆนะอ่า จงหาการเปิดตาราง T ก็คือ เปิด หา ค่า T เมื่อ กำหนด นะ เมื่อกำหนด อัลฟา มาให้ อ่า อัลฟานี่อัลฟานี่เวลาเขียนอัลฟาเนี่ยเขียนเหมือนเลขเลขสองนะเลขสองที่ ที่เอาหัวมันทิ้งนะตัดหัวทิ้งนะเลขสองตัดหัวทิ้งนะ ก็จะเป็นอัลฟาแล้วก็อย่างนี้ อัลฟานะอัลฟา เลขสองตัดหัวทิ้งนะอัลฟาอัลฟาคือ ความน่าจะเป็นนะ อัลฟาที่กำหนดสูงสุดก็ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ในตารางเมื่อกี้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ในตารางเมื่อกี้ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ศูนย์ จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นี่อัลฟานะมีอยู่ห้าค่าอัลฟามีค่าน้อยๆนะ ในตารางเมื่อกี้แล้วก็ degree of freedom เนี่ยก็จะเป็น degree of freedom ไปตั้งแต่ หนึ่งไปจนถึงสามสิบเลยจากสามสิบไปแล้วเราก็ไม่ใช้ T แล้วนะ เราจะไม่แจกแจงแบบ T เลยจากสามสิบก็จะเป็นแจกแจงแบบ Z นะ อ่ะ จงหานี่เป็นตัวอย่างที่หนึ่งก็แล้วกันนะจงหาค่า T ศูนย์จุด ศูนย์ห้า เมื่อ degree of freedom เท่ากับสิบสอง อืม อ่ะ ทำยังไง ขั้นแรกเราก็วาดรูปก่อนนะวาดรูป การแจกแจงแบบ T คล้ายๆกับการแจกแจงแบบ Z แต่ว่าเป็นการเปิดตารางไม่เหมือนกันนะเปิดตารางไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกับ Z นะ อ่ะ T ตรงเนี้ยตรงกลางมีค่าเป็นศูนย์แต่ไม่ต้องเขียนนะด้านขวาเป็นบวกหนึ่งบวกสองบวกสามก็เหมือน Z นั่นแหละ ด้านซ้ายเป็นลบหนึ่งลบสองลบสามไม่ต้องเขียนนะตรงเนี้ย ตรงเนี้ย Z เป็น T เป็นศูนย์ T เป็นบวกหนึ่ง T เป็นบวกสอง T เป็นบวกสาม ด้านซ้ายก็ T เป็นลบหนึ่ง T เป็นลบสอง T เป็นลบสามนะลบสี่ลบห้าก็ได้ นะ แล้วก็ ความน่าจะเป็นของ T ก็เป็นพื้นที่ระหว่างโค้ง กับแกน T กับค่า T นั่นแหละ นะ เป็นโค้งระฆังคว่ำเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะเตี้ยกว่า นะเตี้ยกว่าการแจกแจงแบบปกตินะ จะเตี้ยกว่า เตี้ยกว่าการแจกแจงแบบปกติ ทีนี้ การ T ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ย T ตัวนี้ถือว่ามีเครื่องหมายบวกนะ T ตัวนี้มีเครื่องหมายบวก เพราะฉะนั้น ไอตัวที่ห้อยอยู่อันนี้เป็นความน่าจะเป็นนะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นี่คือพื้นที่ใต้โค้งทั้งหมดเนี่ยคือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันน้อยมากนะ ที่ห้อยด้วยตรงนี้ก็หมายถึงค่า t นะ ที่ ที่อยู่ที่ตรงนี้ ค่า t ที่อยู่ตรงที่ตรงนี้ นะ ที่ทำให้นะที่ทำให้พื้นที่ด้านขวาของมันเท่ากับ เอลฟาที่ห้อยอยู่นะเอลฟาที่ห้อยอยู่คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้ววาดรูปไปมั่วๆอย่างนี้นะความหมายของมัน เวลาเราเปิดตารางเราวาดรูปอย่างนี้นะ พื้นที่แรงเงาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราต้องจิ้มตรงนี้ เราจิ้มตรงนี้ ถ้าไปจิ้มตรงอื่นมันก็จะไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จิ้มตรงอื่นมันก็พื้นที่ด้านขวา มันก็มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็ไปเปิดที่ t ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะ อ่ะ ห้อย ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คืออันนี้ อัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็ degree of freedom โจทย์กำหนด สิบสอง ใน สิบสอง หนึ่ง สิบสอง ก็จะเป็น หนึ่งจุดเจ็ดแปดสอง ตรงนี้ หนึ่งจุดเจ็ดแปดสอง ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นไอ้ t ตัวนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดแปดสอง t ที่อยู่ตรงนี้ หนึ่งจุดเจ็ดแปดสอง เพราะฉะนั้นเวลาเราตอบเราก็ตอบว่า t ศูนย์จุดศูนย์ห้า มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดแปดสอง เมื่อ degree of freedom เท่ากับ สิบสอง อ่านี่คือ t ศูนย์จุดศูนย์ห้า ข้อที่ต้องรู้ว่าที่ห้อยอยู่นี่มันบอกพื้นที่ด้านขวา ห้อยอยู่อะบอกพื้นที่ด้านขวาอ่าตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไป อ่า ตัวอย่าง จงหา t ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เมื่อ degree of freedom เท่ากับ เก้าก็แล้วกันเอาน้อยๆนะเอาละ เราต้องวาดรูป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  นะตรงนี้นะแล้วก็โค้งนะโค้ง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  โค้งกระกังคว่ำนะ ถ้าเราจิ้มตรงนี้แล้วก็ตึงตรงนี้เราจะเห็นว่าพื้นที่ด้านขวาเนี่ยมันเยอะนะพื้นที่ด้านขวาของเส้นที่เราจิ้มตรงค่า t เนี่ยมันเยอะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจิ้มตรงนี้เราต้องบอกว่านี่คือ t ศูนย์จุดห้าศูนย์ ตรงนี้นะ ถ้าจิ้มมาตรงนี้ จิ้มนี่คือค่า t ที่แกนนอนนี่นะ ตรงนี้เราประมาณว่าพื้นที่ด้านขวาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนจิ้มตรงนี้ก็จะเป็น t ศูนย์จุดสี่ นะ t ศูนย์จุดสี่ แล้วจิ้มตรงนี้ นะเราก็ประมาณว่าพื้นที่ด้านขวาเนี่ยมันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะเป็น t ศูนย์จุดสอง นะ t ศูนย์จุดสอง พื้นที่ด้านขวานะ แต่ที่โจทย์บอกเนี่ยคือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า คือมันมันน้อยมากนะมันน้อยมาก เพราะฉะนั้นเราต้องจิ้ม น้อยมากๆนะ โค้งระฆังคว่ำนะ เราต้องจิ้ม t นะ t ตรงเนี้ย จิ้ม t แล้วก็บอกว่า ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นี่คือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เองเราจิ้มไปทางขวาเยอะๆนะแล้วพื้นที่ตรงนี้น้อยมากๆก็คือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เนี่ย จิ้มตรงนี้ คือวาดรูปมันสมจริงนะ จิ้มตรงนี้ก็ เราก็ไปเปิดตารางปรากฏว่า ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นี่คือตัวห้อยบอกความน่าจะเป็นหรือบอกพื้นที่ที่อยู่ด้านขวา ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ของทั้งหมดที่เป็นหนึ่งนะน้อยมาก แล้วก็ degree of freedom ข้อนี้เป็นเก้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้ สองจุดสอง สองจุดสองหกสอง นะ สองจุดสองหกสอง สองจุดสองหกสอง นะ ตรงนี้ควรจะตอบด้วยนะว่า t ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เท่ากับ สองจุดสองหกสอง เป็นบวกนะ ที่ degree of freedom เท่ากับ เก้า อ่ะ เราเปิดหาค่า t เราต้องเปิดแน่นอนใน เรื่องต่อๆไปนะ ต่อไปนะ ตัวอย่าง เอาละ จงหา t ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือถ้าเขียนอย่างนี้คือพื้นที่ด้านขวา ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะ ที่ degree of freedom เท่ากับ สิบหก นะ แต่ว่าถ้าเขียนใส่เครื่องหมายลบเข้าไป พื้นที่ตรงนี้ที่ห้อยอยู่พื้นที่ที่ห้อยก็จะเป็นด้านซ้ายแทนน้อยมากนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นรูปนี้เนี่ยรูปนี้เนี่ย รูปนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ นะ เป็นโค้งระฆังคว่ำสมมาตรซ้ายขวาตรงนี้ t เป็นศูนย์นะ t เป็นศูนย์ ตรงนี้ก็ t เป็นลบหนึ่ง t เป็นลบสองนะ ถ้าเราจิ้มตรงนี้แล้วก็บอกแล้วก็เราบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัวนี้ก็จะเป็น t ห้อย ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะ แต่ในโจทย์ก็หาลบ ลบบอกว่าตรงนี้พื้นที่ด้านซ้าย เพราะฉะนั้นถ้าเราจิ้มตรงนี้พื้นที่ด้านซ้ายมันจะเยอะนะ เราต้องจิ้มประมาณนี้ อ่าตรงนี้ จิ้มแล้วก็ติดลบไว้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไอ้ลบหมายถึงพื้นที่ด้านซ้าย พื้นที่ด้านซ้ายเท่ากับที่มันห้อย ทีนี้ตัว t ตรงนี้ตามรูปนี่นะเราก็ไปเปิดตารางปกติ t ศูนย์จุดศูนย์ห้า ที่ degree of freedom เท่ากับ สิบหก เปิดปกติ นะ t ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะ t ศูนย์จุดศูนย์ห้า ที่ degree of freedom สิบหก ก็ได้ หนึ่งจุดเจ็ดสี่หก ไอ้ตัว t เฉยๆเนี่ยได้ หนึ่งจุดเจ็ดสี่หก แต่ว่ามันมีเครื่องหมายลบอยู่หน้า ตึ้ง เพราะฉะนั้น เวลาเราตอบเราก็ตอบว่าลบ t ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ห้า เนี่ยเท่ากับลบ หนึ่งจุดเจ็ดสี่หก ที่ degree of freedom เท่ากับ สิบหก นะ มันก็แค่เครื่องหมายลบ มันบอกว่าพื้นที่ด้านซ้ายวาดรูปมันถูกและให้เข้าใจเสียด้วยนะ ไม่ใช่ t ที่อยู่ด้านขวานะ แต่มันมีค่าเท่ากันนะตรงนี้มีค่าเท่ากัน นะ แต่ด้านนี้จะเป็นบวกก็จะเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสี่หก อันนี้จะเป็นบวก หนึ่งจุดเจ็ดสี่หก นะ อันนี้จะเป็นลบ หมายถึงพื้นที่ด้านซ้าย อ่ะ ตัวอย่าง จงหาค่าลบ ที่ ศูนย์จุด ศูนย์สองห้า ที่ degree of freedom เท่ากับ เท่ากับ ยี่สิบ ก็แล้วกันนะเท่ากับ ยี่สิบ เราก็วาดรูปอ่านี่คือ t ตรงกลางนี่เป็นศูนย์ไม่ต้องเขียนด้านซ้ายเป็นลบด้านขวาเป็นบวก แล้วก็อันนี้มันบอกว่าพื้นที่ที่ห้อยอยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นแรงเงาด้านซ้าย ซึ่งน้อยมากๆคือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องจิ้มให้สอดคล้องนะน้อยมากๆเราก็จิ้มตรงนี้ นะแล้วเราเรากะว่าเนี่ยประมาณ นะพื้นที่แรงเงาตรงเนี้ย ด้านซ้ายของเส้นเนี่ย ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า แล้ว เราก็บอกที่ที่แกนนอนที่ t ตรงเนี้ยที่แกนนอนตรงเนี้ย มันก็ t ศูนย์จุดศูนย์สองห้า แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบด้วยอย่าลืม แล้วเราก็ไปดูตารางปกตินั่นแหละ t ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ก็ดูปกติ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า คืออันนี้ นะแล้วก็ degree of freedom ยี่สิบเนี่ยลงตรงนี้ สองจุดศูนย์แปดหก สองจุดศูนย์แปดหก ได้ค่าเป็นบวกปกติ สองจุดศูนย์แปดหก แต่เรามาใส่หลังเครื่องหมายลบตรงนี้ อ่ะ เวลาตอบเราก็ตอบลบ t ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เท่ากับลบ สองจุดศูนย์แปดหก ที่ degree of freedom เท่ากับ ยี่สิบ อย่าลืมบอก แล้วก็เป็นลักษณะอย่างนี้ นี่คือการเปิดตาราง T นะ เชื่อว่าทุกคนก็จะเปิดได้ลักษณะการเปิดตาราง T แล้วก็เปิดอย่างนี้นะ แต่ลืมนะเอลฟามันสูงสุดคือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ต่ำสุดคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นี้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พื้นที่น้อยมากเมื่อเทียบกับทั้งหมด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วาดรูปไม่ถูกนะ ค่า t เป็นบวก บอกพื้นที่ที่ห้อยอยู่นะว่าอยู่ด้านขวา ความน่าจะเป็นที่ห้อยอยู่ด้านขวา ถ้ามีเครื่องหมายลบอยู่หน้า T ก็พื้นที่ที่มันห้อยมันคือพื้นที่ด้านซ้าย นี่คือการเปิดค่า T ที่ degree of freedom ต่างๆนะเวลาพูดถึง T ก็นึกถึง Z นะคล้ายๆกัน แต่การเปิดตารางไม่เหมือนกันนะไม่เหมือน การเปิด T จะเปิดง่ายกว่านะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะ